สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่พ่อบ้านห่างหายจากการทำคลิปไปเป็นเวลาเนิ่นนานพอสมควรทีเดียวนะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมก็เลยจะมาซ่อมอุปกรณ์ภายในบ้านอย่างง่ายๆนะครับซึ่งก็เป็น หูหิ้วเขียงนะครับเขียงที่ใช้ในบ้านนะครับซึ่งอันเดิมก็เป็น หูหิ้วเป็นที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับซึ่งหูหิ้วที่เป็นพลาสติกแข็งตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับ เวลาที่เรา ใช้งานนะครับอาจจะยกแล้ว ร่วงหล่นลงไปนะครับตัวพลาสติกแข็งตัวนี้นะครับจะเกิดแตกหักนะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมก็เลยจะมา แก้ปัญหานะครับทำยังไงนะครับเขียงถึงจะมี หูหิ้วที่จะไม่แตกหักบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับเพื่อนๆสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้มาทำเป็นหูหิ้วทดแทนหูหิ้วอันเดิมนะครับที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับอันนี้จะเป็นเชือก PP นะครับเพื่อนๆเป็นเชือก รัดกล่องพัสดุทั่วไปนะครับซึ่งเวลาที่เราแกะพัสดุออกมานะครับเวลาที่เราตัดเชือก PP ออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเชือกที่ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรนะครับพ่อบ้านพาซ่อมก็เลยเอามาใช้เป็น หูหิ้วนะครับวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะ เราก็ตัดส่วนหัวนะครับ เสร็จแล้วก็ พับนะครับเพื่อนๆนะครับ พับ ลงมาประมาณ1นิ้วนะครับ พับอีก1ครั้งนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับความยาวนะครับ นี่ครับ ความยาวเลือกเอาตามใจชอบเลยครับ เราก็ตัดประมาณนี้ครับเพื่อนๆให้มันยาวไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็พับอีกเหมือนกันนะครับ พับเข้ามา1นิ้วนะครับ ใช้คีม หนีบนะครับเพื่อให้มัน หักนะครับ นี่ ความยาวได้ไหมครับ น่าจะพอดีนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ พ่อบ้านจะใช้เทปใสนะครับพันเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวเชือกจะได้ไม่คลี่ออกนะครับ พันไว้ทั้งสองข้างเลยนะครับ กรรไกรไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ เสร็จแล้วพ่อบ้านจะใช้นะครับตะปูลนไฟนะครับ เจาะให้เป็นรูตรงนี้นะครับ จุดเทียนนะครับ เสร็จแล้วพ่อบ้านจะใช้นะครับไขควงอันเล็กๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ตะปู หรืออะไรก็ได้นะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ ที่มีตัว ส่วนหัวนะครับแหลมๆหน่อยนะครับ มาลนไฟนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจาะนะครับ การที่เรา ใช้เหล็กร้อนๆนะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับ ก็จะเกิดผลดีนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้แค่ตะปูนะครับ แหลมๆเจาะเข้าไปก็ อาจจะเกิด ฉีกขาดได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เหล็กมันร้อนนะครับ ขวานหน่อยให้มันรูใหญ่ๆหน่อยครับ เสร็จแล้วก็เจาะอีกฝั่งนึงครับ ลมแรงนะครับเพื่อนๆ เจาะตรงกลางเลยครับ ขวานหน่อยครับให้รูมันใหญ่นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ดับไฟแล้วครับ หลังจากที่เราเจาะรูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หัวท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ มีคำแนะนำนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนที่ เป็นส่วนที่พับ ขึ้นนะครับ เราจะหันออกด้านนอกนะครับเพื่อนๆนะครับ พลาสติกที่พับขึ้นนะครับ เราจะหันออกด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่สกรูเข้าไปเลยครับเพื่อนๆใช้ไขควงขันให้ส่วนที่แหลมยื่นออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปที่รูที่เจาะเอาไว้เลยครับ พ่อบ้านได้ ขัดนะครับ เปลือกไม้ที่เป็นสีดำๆออกก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนๆ หมุนตามไม่เป็นไรครับ ค่อย ขยับอีกทีนะครับ โอเค ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็หมุน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นหูหิ้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำหูหิ้วเขียงนะครับ ซึ่งดูแล้วก็หมดปัญหาเรื่องเวลาที่เขียงตกไปหรือไปกระทบกระแทกกับ วัตถุอื่นๆนะครับตัว ด้ามนะครับไม่มีทางจะแตกหักอย่างแน่นอนนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านพาซ่อมขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ